พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 17 ธันวาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเทเรซา เรเวส ริซาน ประเทศฟิลิปปินส์ ในหัวข้อเรื่องจากภาระหนักสู่ความยินดี และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 14 มีสิ่งใดที่อัศจรรย์เกินฤทธิ์พระเจ้าจะทำได้ พอถึงเวลากำหนดเราจะกลับมาหาเจ้า ฤดูนี้ปีหน้าและซาราจะมีบุตรชายคนหนึ่ง คุณเทเรซา เรเวส เป็นพยานว่า
ดิฉันอยู่ในจุดหนึ่งของชีวิตที่มีแต่เรื่องราววุ่นวายใจ เป็นน้องใหม่ในมหาวิทยาลัยที่ต้องใช้จ่ายมากมาย พ่อแม่ที่กำลังจะแยกทางกัน และความวิตกกังวลมากมายถึงอนาคต ดิฉันไม่ทราบว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ดิฉันรู้แน่ชัดก็คือ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทำการอัศจรรย์ แต่มีบางช่วงเวลาที่ดิฉันพบว่ามันยากที่จะพบความหวังแม้เพียงเล็กน้อย ดิฉันสงสัยว่าพระเจ้าทรงห่วงใยจริงหรือ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนภาระหนักในใจของดิฉันให้เป็นความยินดีได้หรือไม่ มีเหตุผลมากมายที่ทำให้ดิฉันมีความห่วง วิตกกังวล กระสับกระส่าย แต่ดิฉันสามารถมีสันติสุข เมื่อรู้ว่าพระเจ้าทรงสามารถทำได้ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงสามารถทำให้อับราฮัมและซารามีลูกได้แม้จะมีอายุมากแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ดิฉันมีความชื่นชมยินดีในทุกการต่อสู้ที่ผ่านมาของดิฉัน เรื่องราวของอับราฮัมและซาราเป็นเรื่องราวที่ทรงเรียกให้เกิดความไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้น แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่เข้าใจ ในสถานการณ์เหล่านี้เองทำให้พระนามของพระเจ้าได้รับการยกย่องสรรเสริญ เราอาจไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร แต่เราสามารถวางใจในพระเจ้า เพราะพระเจ้าสามารถทำได้ทุกสิ่ง ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในช่วงเวลาและแผนการของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ